เก่งที่ 7 ความพิสดารว่า ท่านพระอุบาลี เรียนเอา วงระเบียบประเพณีแห่ง วงระเบียบประเพณีแห่งพระวินัย ต่อพระพักตร์ พระผู้มีพระภาคแล้ว ให้ตั้งอยู่ในหทัยของภิกษุเป็นอันมาก จริงอยู่ บรรดาบุคคลผู้เรียนเอาวินัยวงศ์ ในสำนักของ ท่านนั้น แล้วถึงความเป็นผู้ ฉลาดสามารถในพระวินัย ผู้ที่เป็น ปุถุชนพระโสดาบันพระสกทาคามีและพระอนาคามี กำหนดนับไม่ถ้วน ที่เป็นพระขีณาสพได้มีจำนวน 1,000 รูป ฝ่ายพระทาสกะเถระเป็นสัทธิวิหาริกของพระอุบาลีนั้นนั่นเอง ท่านได้เรียนเอาพระวินัยต่อจากพระอุบาลี แล้วก็บอกสอนพระวินัยแก่ ภิกษุเป็นอันมาก เหมือนอย่างนั้น ปุถุชนเป็นต้นผู้เรียนเอา พระวินัยในสำนักของพระเถระแม้นั้น แล้วถึงความเป็นผู้ฉลาด สามารถในพระวินัย กำหนดนับไม่ถ้วน ที่เป็นพระขีณาสพได้มีจำนวน 1,000 จำนวนถึง 1,000 รูป ส่วนพระโสนกะเถระได้เป็นสัทธิวิหาริกของ พระทาสกะเถระ แม้ท่าน ก็เรียนเอาพระวินัย ต่อจาก พระทาสกะเถระผู้เป็นพระอุปัชฌาย์ของตน แล้วบอกสอนพระวินัยแก่ภิกษุเป็นอันมาก เหมือนอย่างนั้น ปุถุชนเป็นต้นผู้เรียนเอา พระวินัยในสำนักของท่านแม้นั้น ถึงความเป็นผู้ฉลาดสามารถในพระวินัย กำหนดนับไม่ถ้วนที่เป็นพระขีณาสพได้มีจำนวนถึง 1,000 รูปเช่นกัน ฝ่ายพระสิกขวะเถระ เป็นสัทธิวิหาริกของพระโสนกะเถระ เรียนเอาพระวินัยในสำนักของพระเถระแล้ว ได้เป็นผู้รับธุระของพระอรหันต์ 1,000 รูป 1,000 องค์ อนึ่ง ปุถุชนพระโสดาบันพระสกทาคามีและพระอนาคามีก็ดี พระขีณาสพก็ดี ผู้เรียนเอาพระวินัยในสำนักของท่านนั้นแล้ว ถึงความเป็นผู้ฉลาดสามารถในพระวินัยก็กำหนดไม่ได้ ว่าเท่านี้ร้อยหรือเท่านี้ร้อยหรือเท่านี้พัน ได้ยินว่าในเวลานั้นในชมพูทวีปได้มีการประชุมภิกษุมากมาย อานุภาพของพระโมคคัลลีบุตรติสสเถระจักมีปรากฏชัดในตติยสังคายนาข้างหน้า พระวินัยปิฎกนี้พึงทราบว่า ชั้นแรกในชมพูทวีปนำสืบกันมาโดยลำดับแห่งอาจารย์นี้จนถึงสังคายนาครั้งที่3ด้วยประการฉะนี้ จบเก่งที่7